สวัสดีครับคนไข้
สวัสดีค่ะคุณหมอ
วันนี้มาตรวจฟันนะครับ
ใช่ครับ
อยากให้หมอตรวจอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ตรวจเป็นพิเศษ
ครับ
นอกจากตรวจฟันคุณหมอตรวจโรคอื่นได้ไหมครับแบบปวดหัวปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
หมอก็เรียนมาเฉพาะทางนะครับก็อาจจะได้เฉพาะเรื่องของฟันนะครับ
อ๋อเก่งแต่ปาก
ครับ
มึงว่ายังไงนะ
เอ้ยหมอ
เก่งแล้วปะมึงด่าใครไอ้เหี้ยกูชกแม่งนี่ไหม
หมอ เอ้ยเอ้ยด่าทำไมอะหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณคุณใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เอามันด่าหมออ่ะแม่งพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่มีใครกล้าทำลูกพี่กูแล้วเว้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับไม่ไม่มีอะไรนะครับ เขาอ่าเป็นเป็นผู้ช่วยนะครับ
อ๋อ
เป็นผู้ช่วยหมอเองครับ
แล้วเขาพูดว่าอะไรเขาด่าหมอเมื่อกี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เขาบอกเก่งแต่ปากหมอไม่ได้ยินหรอ
ไม่เป็นไรใจเย็นก่อนคนไข้คนไข้ดูแลเขาก่อนดูแลเขาก่อน
หมายความว่าไงวะ
ใจเย็นฮะ ผู้ช่วยหมอนะครับ
อันนี้ผู้ช่วยเหรอผู้ช่วยผู้ช่วย
ผู้ช่วยหมอครับไม่มีอะไรเลยครับพอดีเขาเชี่ยวชาญเรื่องฟันนะครับ
อันนี้เป็นผู้ช่วยนะเป็นผู้ช่วยหมอ
ใช่ครับเขาเก่งเรื่องฟันมากครับ
เรื่องฟัน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเป็นหมอเหมือนกัน
อ่าฟันอ้อยนะฮะ
เอาฟันอ้อย
ผู้เล่นครับไม่มีอะไรครับไม่ไม่ไม่
ฟันอ้อยเหรอไม่เอาสักแผลสัก
เอาสักแผลไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจใจเย็นครับใจเย็นก่อนครับ
แผลครับหมอ
ขัดไม้ขัดมือเว้ยไม่ได้อยู่ป่านานเนี่ยฮะนี่แม่ง
อ่า
หมอ
ใจเย็นก่อนครับ
เออเออ
ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนครับคุณคุณใจเย็นก่อนครับคุณคุณใจเย็นก่อนครับคุณใจ
กูเย็นแล้วกูเย็น
ไม่ไม่หมอใจเย็นก่อนครับหมอก็เพิ่งมาวันแรกมานะครับหมอไม่เคยเจอมา
นี่มึงหลอกกูเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่
ทำงานวันแรกเหรอ
ไม่ไม่ครับทำทำมานานแล้วครับเพิ่งเพิ่งมาที่คลินิกนี้วันแรกนะครับ
อะไรวะหงุดหงิดวะเฮ้ย
ใจเย็นฮะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวหมอขออนุญาตเช็คก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวรบกวนคนไข้นั่งดีๆนะครับ
ดูไว้ใจได้ใช่ไหมหมอ
ไม่ไม่มีอะไรครับเชื่อผมได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจก่อนตรวจก่อนโอเคเดี๋ยวรบกวนคนไข้อ้าเลยนะครับหนึ่งสองสามอ้า
ไว้ใจได้นะโอเคครับ อืม
อ่ายังไม่ค่อยอ้าเลยครับหนึ่งสองสามอ้า
อืม
อ้ากว้างกว่านี้ได้ไหมครับหนึ่งสองสามอ้า
ได้ครับ
แม่งเอาอีกแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอย่าให้อาปากแม่งอาขาหมอเป็นอะไรของมันวะ
ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ
แม่งฟาดต้นไม้เดี๋ยวแม่งเอ้ย
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
แม่งผมโอ้โหว่ะหมอ
ผมผมรู้คุณโมโหแต่คุณคนไข้คุณก็อย่าซื่ออย่าแกล้งซื่อนะครับ
ก็หมอบอกอ้าหมอไม่ได้บอกอ้าปาก
หมออาจจะผิดเองครับหมอหมอ
มึงพูดไม่รู้เรื่องนี่หว่า
ใจเย็นครับผมอาจจะพูดไม่ไม่เคลียร์นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวอ้าปากแล้วกันนะครับ
ทั้งแผลมันกูเช้าทางแม่งไอ้เหี้ยแม่งยิงโดนไปกี่แม่งเอ้ย
โอ้
ไม่ไม่มีอะไรฮะผมว่าอันนี้น่าจะเคลียร์ละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าเสร็จแล้วโยกเลยนะครับโอเคลองดูนะครับอ่ะอ้าก่อนครับอ้า
อ่า
อ้าอ่ะโยกครับโยกโยกโยกเลยครับโยกเลยโยกโยกนะครับโยกอีกครับ
โยกอยู่เหรอ
มันมองไม่เห็นนะอย่าโยกโยกหน่อยฮะโยกโยกโยกแรงๆโยกแรง
เอ๊ะเอ๊ะ
โยกโยก
โอ้ย ไม่แม่งเอ้ย
เดี๋ยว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 ใจ
จะตีแม่งเลยไหม
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เขาเขาเขาถามว่าเขาถามว่าฟันมึงโยกหรือเปล่าเขาถามว่าฟันมึงโยกเปล่าไม่ใช่มึงโยกอย่างนี้
อยู่ก็โยกอยู่
อ่ะมัน
แม่กูจ่าตาชิบหาย
เอา ฮึบใจเย็นก่อนครับอ่า
แม่หมอก็คุยเคลียร์ดิ
ก็หมอสั่งโยกอ่ะ
ครับครับ ผมผมก็จะดูให้โยกซ้ายโยกขวาจะดูฟันว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ พอดีว่าโยกมันชินนะหมอ
เขาถามว่าฟันโยกหรือเปล่า
ครับครับครับ
แม่งมันจะมาโยกเอวอย่างนี้
อ่า
แล้วหมอเป็นอะไรเนี่ยสถานการณ์นี้มายิ้มให้ผมทำไม
ไม่ไม่โยกครับไม่มีอะไรครับ
ไหนยิ้มหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ได้ออกไม่มันมันคอมันพับนะฮะ
อ๋อไม่ยิ้มเหรอ
มันอ้วนนะฮะครับ
คนนึกว่ายิ้ม
โอเคครับไม่ได้ยิ้มครับไม่ได้ยิ้มใจเย็นก่อนนะครับทุกคนทั้งคุณคนไข้และคุณคุณผู้ช่วยนะครับ
ครับ
เอาเป็นว่า ทำตามที่ผมสั่งเท่านั้นนะครับ
โอเคครับ ผมเชื่อใจหมออยู่แล้วล่ะครับ
ได้ครับได้ครับ
นั่งเฉย
เฮ้ย เออดีอุดเลย อุดเลย
ๆฮะ
อุดเลย อุดอุดเลย
อุดเลย ครับหมอ
โอเคโอเคอุดเลย
อุดนะ
อุดเลย
อุดแล้วหมออุดแล้ว
อุดหน่อยอุดหน่อยอุดกว่านี้อีก
อุดแล้วหมอ
อุดกว่านี้อีก
เอาอีกกว่านี้อีกเหรอ
เออ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวถอนถอนถอนเลย
ถอนเลยเหรอ
ถอนถอนเลย ถอนเลย
อะไรวะ
ถอนก่อนถอนก่อนถอนมาก่อน
อืม
ถอนมา
อืม
ถอนยัง
ถอนแล้วหมอหมอ
เออ save ได้ save ได้
ถอนแล้วหมอ
เฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ย
ก็ถอนไงหมอ
คุณดูบอลอยู่
อะไรแล้วเมื่อกี้ถอนถอนอุดอุดอุดถอนถอนคืออะไรอ่ะ
อุดก็อุดประตูไว้ไงถอนก็บอกถอนไม่มันก็บุกไปข้างหน้าแล้วบอยมันถอนกลับมาก่อน
เอ้าชิบหายแล้วหมอ
มึงไปถอนฟันเขาทำไมเนี่ย
หลุดมาแล้วเนี่ย
แล้วฟันมันยังดีอยู่เลยบอกถอนมาหน่อยอะ
ก็มึงบอกให้กูถอนน่ะ
โอ้ตายห่าแล้ว เออโอเค โอเคเรียบร้อยใช่ไหมครับเรียบร้อยดีนะครับ โอเคโอเคเอาเอาเป็นว่า
หมอถอนสดด้วยมียาชาด้วย
ถอนสดด้วยเหรอ
เออ
แล้วมันทนได้ไงวะน่ะ
ไม่ร้องสักแอะเลย
เอาอย่างนี้ ทำตามที่หมอสั่งเท่านั้น
เท่านั้นเลยนะ
เท่านั้นนะ
ใครมันชัดๆหน่อยดิ
หมอจะหยิบอุปกรณ์ไม่ต้องยุ่งอะไรเลยทำตามที่หมอสั่งเท่านั้น
โอเค
โอเคไหม
หายแล้ว
เออดี บี้เลย บี้เลย
บี้บี้
บี้เลยบี้อีก
บี้ตรงไหนวะ
บี้ลากออกมาลากออกมาลากลากออกมา
เอา บี้แล้วหมอบี้แล้วหมอ ลากใคร
ลากออกมาคลึงด้วยคลึงคลึงอีกคลึงอีกคลึงอีก
ลากคึง คึงเอาคึงยังไงอะ
คลึงอีกคลึงโยกหน่อยโยกหน่อย
โยก
โยกหน่อยโยกหน่อยโยกโยกหน่อยเครียดเครียดดึงคลึงออกมาคลึงออกมาคลึงออกมา
ใครใครใครโยกอะ กูคึงอยู่หมอเอายังไงอะ
สุดท้ายเลยมึงเลาะเลยมึงเลาะเลย
ล้อเลยเหรอ
เลาะเลยเลาะเลย
ชิบหายแล้ว
มึงเลาะเลยเลาะได้ไหมมึงเลาะเลย
เลาะได้หมอผมเลาะได้ผมเรียนมา
มาโอเค ล้อยาวๆล้อยาวๆล้อยาวๆดึงออกมาดึงมาดึงหน่อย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 เออโอเค
เลาะแล้วหมอ ดึงแล้วหมอ ดึงแล้ว ดึงแล้ว
นั่นแหละ เฮียเฮียเฮียมึงทำอะไรเนี่ย
หมดปากเลยหมออันนี้ข้างบนอันนี้ข้างล่าง
มึงไปล้อฟันคนไข้ทำไม
ก็มึงบอก
ฮะ ผมไม่ทำอะไรผมผมดูบอลเฉยๆ มึงไปถอนเขาทำไมอ่ะ
ไปลุกแล้ว
ไอ้เรื่องวะ